สบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีทุกท่านสบายดีบนตะกุตะพุมาเผกันตอนสวายจ้าวันนี้ก็มาคุดกบพี่น้องเลยคุดกบมามาพออยู่หน่อยเลยแต่าพออยู่หน่อยพูนเราจิก่อเต้าพิพุทธผวะหน้าอันในอันน้องไม่ต้องอ่อนเราจิก่อยู่หันพออยู่หน่อยจักอยู่ในไัย Tony coat, bay coat mapper. Kid bong ngô hòng. Kid bong ngô hòng. Way, wow, wow, you put it. Ton yang, but. Ton yang, don't know. Sì, hong, wow, wow. Ton yang. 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 ngu hào Tất to anh như thế nha nhỉ học họ gọi gọi, tao leo hùng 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 đây, hùng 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 ตงบงใหญ่เีขอขอ่พวมีคอกรีนอเอยยู่ได้ลุ่มปุ๊อยู่ได้ลุ่มบุ้งเล,ลนยนยี่เอาละจะเอาสะกดวพี่น,อน้องเ้ยเร็นพวพี่น้องเยอยากโฟกัสนะน้อ,นองอูลุยอยู่ไหนตบงใหญ่เยงาพี่น้องตัวบใหญ่นี่ ao <laughs> ờ, ờ, yêu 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 มึกใหญ่โอ wow ้ยลูกคอยแลนนะพูแลนถือของแลนเอากัลูกกักคว้าวถือของแลนนะโอ้ยมักวเจ้าได้ลูก ôi bớt nhảy lúc Chuột chuột Ôi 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 mắm khỏi im, mắm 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 เมื่อยบ่ลูกเออเมืงง่อยบ่อุยอันนี้นี่ เมื่อยบ่เมื่อยโอ้ยหมาได้กบสองตัวพี่น้องเยกบกิจตัวหนึ่งกบตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวใหญ่ซ้ำเข้าได้ตัวนี้นั่นห่วยนี่โหดรอยอยู่ดอกถ้ากระคังแรกได้ไปขุดกบพี่น้องเยตัวพวกใหญ่นะ แม่ม mi ียังไปหลอกคุดอยู่มันบาไอยากมีมันหักกันหน้ามันหนักกระแหงหน้ามันหนักกระแหง้วมันไปอยากมีปัญหาโกบก่อนดิโกบอึดที่นี่ต่อใส่เบ็ดนั้นก๊บหน้าบุอึดมันพอยำนี่เราจะไปใส่เบ็ดลุงหวยลุงหองเบ็ดบ่จบายดีพี่น้องอายุน้อยเมื่อเลยเมื่อก็พอมีหิวน้ามีแต่อยากให้อุ้ม เริ่มเมื่อก่อนนางเศร้าเมยพี่น้องเอ้นังเราได้ a บได้กบได้กบตัวเดียวนางเศร้าเมยอยู่กบขามลมกับโแห้งโบได้เมรีนักแดดเน่ยได้เมรีไม่ออนนี่ยแห้งพได้แห้งทอาเมื่อวานเมื่อก่อนวันที่ผ่านมาป้าสับลมไปต่ยุ่ึนน้มกาธรรมดา บ่อปันไดม,นนะมีนะนั่นั่นมันยังมีแดดอยู่ด้ว,ว่านแดดกัดลมเพราะมืนมม่นะลมมื่มงงนะมอ่ะเมื่อลมแห้งๆนะเมื่อน่ะใ่ปเมื่อวันที่พระเจ้าพระเจ้าเอาศพป,ปันน้ำโมงมาสมมตลมันแห้งอนะที่ว่าอันไปเห็นงานอยู่ อยู่เห็นง,งานสวนอยู่ใต้แหลัอโหลดต่ำใต้ใต้คาถี่อากะพวนอากาบาดเจ็บมันกาจังมืดนั่นแหละฝนลมแห้งแห้งๆนี่หรอมืดนะแห้งจน,งนวา่าเพื่อนสิปิลมี่าง,งาลมเห็ดลมลาวาบาดมืด่อามากัว่าอันอางงานี้โคกตรุเรียนนั่น กต้นมัเงไ่แทบเป็นคนล่าใต้ไปะวะ่ะโอ้ยคนเทาเสี่ยงชีวิตแต่หาเงินอีทยก็นด็กบ่วไผยเสี่ยงชีวิตทาบุหุเนาะมีเสี่ยงเอาไม่มีจ้าไปทางไหนละ่ะไปหาอยู่หน้ามีตาข้างหน,นชิดลงไปหน้ำฝนลงไปหาตัา้งคู่เลย โคกอะไาโคกเดมือัดอิดอีนน่ะะไรต้นหนึ่งต้นใหญ่นะต้นต้นน้อยอะไรต้นหนึ่งไม่มีได้พายุหน้อยกับเมื่อน้ำพอมีแหลนเสาอาะเสาเมื่อมี่จะแหย่อุ่มเพันเมื่อแล้วก็มีแต่อุ่มนี่ก็ล่มวื้วื้วโอ่ไปถึงบ้านคน โอเคพี่น้องจบคลิปไปเพื่อนเทนี้คลิปนะเพากันใหม่เด้อยินดีแมวประสบผลุกคนสบายดีจะไปคุดต่อก็ไปชวนปพ้นถามมันมีจะไปทาตังไงตัวใหญ่ตัวแง่ไม่แง่เฮ่ออ